สวัสดี FC Guไม่Ru Channel ครับ ถ้ามีการจัดอันดับ ตายตัวเดียวเนี่ยจะว่าจะตัวตึงอยู่ แล้วก็น่าจะติดอันดับของประเทศด้วย มันเดือนหนึ่งตายตัวเดียวน่าจะประมาณ 15 ครั้งขึ้นไป ซึ่งมันน่าหงุดหงิดนะ คือ ไอเรา ใส่ไปเรายังท้อเลย มันก็เหมือนอยู่ในสนามที่แบบว่า นั่นดีไม่มีแต้มฮะ ประมาณนั้นแหละ นั่นดีไม่มีแต้ม โอเค วันนี้ 3 ตัวแบบรวดเร็วเหมือนเช่นเคยนะครับ เรียงไล่เวลามาเลยนะครับ ไป 5:30 เป็นทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับ บุกไปเยือนขอนแก่น นาทีนี้ เท้าไฟซะเหลือเกินเมืองทอง 3 นัดที่ผ่านมา 17 ลูกเสียแค่ 1 ประตู ยิงไป 17 นะเสียแค่ 1 ประตู แล้ววันนี้ต้องออกไปเยือนขอนแก่นใจคิดว่า น่าจะยิงต่อเนื่องครับ น่าจะหยุดเขาไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับเมืองทอง ส่วน 1 ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลอนดอนดาร์บี้ เชลซีเกรแฮมพอตเตอร์เปิดบ้านเจออาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้า ซึ่งนาทีนี้เนี่ยโอ้โหจะมองแล้วว่าลอนดอน is red ว่ะ คือพอตเตอร์มันยังมือใหม่อยู่ในการคุมทีมใหญ่ บวกกับความเข้มข้นไม่รู้ว่าจะถึงไหม แต่อาร์เตต้าผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรแล้วจะคิดว่าแล้วโมเมนตัมนาทีนี้อาร์เซนอลร้อนแรงจริงๆ ขอเลือกอยู่ทีมที่ร้อนแรงอย่างเดียววันนี้อาร์เซนอล ส่วนตัวสุดท้ายครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอเอสปันยอน มาดริดวันนี้ตามเงื่อนไขต้องผ่านถึง 2 ประตู จะว่าโอ้ยมันก็หอบอยู่นะ หลังจากที่ซิเมโอเน่ช่วงนี้มรสุมครับ ยิงได้แต่ก็แพ้ และบวกกับเอสปันยอนที่อยู่ในโซน ท้ายตาราง แต่ผลงานดูดีสุด ใจมองว่าวันนี้เอสปันยอน มีเซอร์ไพรส์อาจจะบุกมาเอา 3 แต้ม ที่แอตเลติโกมาดริดได้ มองแล้วว่า 3 ตัววันนี้ครับ เป็นทางด้านเมืองทอง อาร์เซนอล เอสปันยอนครับ ฝากไว้ด้วยครับ